สวัสดีครับผม ก็พบพ้อกับคนหากินไกลเขตคือเก่าพี่น้องนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งจิ้งหรีดไข่นะครับผม ว่าเขาสิไข่แบบใดนะครับ ผมก็ฮ้องแต่เคยเห็นคือกันพี่น้องนะครับ บ่เคยเห็นจักเทื่อนะครับ ผมมาจอบเบิ่งนะครับ เอาอันถาดวางไข่นะครับ มาใส่ไว้แล้วผมมาจอบเบิ่งพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งกันเลย ครับพี่น้อง มาเบิ่งจิ้งหรีดไข่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นขุยมะพร้าวครับผม เบิ่งตอนเขาไข่เขาจะเอาหางแหลมๆเขานะครับ แทงลงครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เขาจะเอาหางแหลมๆเขาแทงลงพี่น้อง แทงลงแล้วก็ไข่ใส่นะครับ นั่น เห็นบ่ครับ เขาจะแทงลงนะครับ นี่พี่น้อง ผมก็หงแต่เคยเห็นเด้นี่พี่น้องนะครับ ว่าจิ้งหรีดเขาไข่จั่งใดนะครับ เขาเอาหางแหลมๆเขาแทงลงนะครับ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ เขาจะเอาหางแหลมๆเขาแทงลง นั่นพี่น้อง เบิ่งเด้อ นะครับ นั่น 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 นะครับ เขาจะแทงลงไปเรื่อยๆนะครับ ไข่ไปเรื่อยๆ นั่น นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่คือเบิ่งนะครับ นี่คือเบิ่งตัวนี้พี่น้อง นี่ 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 นั่นน่ะ เห็นบ่ครับ เขาหางแทงลงนะครับผม พี่น้อง นี่ครับ หางแหลมๆเขานะครับ เขาจะแทงลงนะครับ พี่น้อง พี่น้อง นะครับ เขาจะเฮ็ดแบบนี้ทุกโตเลยนะครับ ที่จะเป็นตัวเมียนั่น เห็นบ่พี่น้อง ครับ เกิดมาผมก็คงจะเคยเห็นคือกันพี่น้องนะครับ เห็นไหมครับ เขาสิแทงลงนะครับเบื้องนั่นเห็นบ่ พี่น้อง โอ้ นั่นครับ เขาจะเฮ็ดจั่งซี้ทุกตัวนะครับ ที่เป็นตัวเมียนะครับ เพื่อวางไข่นะครับผม พี่น้อง พี่น้อง <laughs> ครับผม โอ้ เป็นวิธีไข่ของเขานะครับ พี่น้อง ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นคือกันนะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง จิ้งหรีดวางไข่นะครับ พี่น้องเบิ่งตัวนี้เด้อ นั่น โอ้ เป็นแบบนี้นะครับ พี่น้อง ครับผม ผมก็จะให้เขาไข่สามถาดนะครับ นี่อันแดงๆ นี่เด้อพี่น้อง เป็นขุยบักพร้าวครับผม นี่ครับ สามถาดครับผม ที่เขาวางไข่นะครับ นี่ยามคืนเขาก็จะลี้นะครับ เขากินอิ่มแล้วเขาจะลงลี้ในถาดไข่นะครับผม เขาจะลงลี้ทางใต้ อันเหลืองๆ นี่คือบักฟักทองครับผม เอามาปาดให้เขากิน เพื่อเขาสิวางไข่ดีว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ ฟักทอง ครับ ก็คลิปนี้ก็ สรุปสั้นๆไว้ส่ำนี้พี่น้องนะครับมาเบิ่งจิ้งหรีดไข่นะครับผม มาเบิ่งจิ้งหรีดวางไข่นะครับ เอาสิซูมให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เอาชัดๆเลยพี่น้องนะครับ นี่ นะครับ เขาจะแท่งหางลงนะครับนั่นเห็นบ่พี่น้อง เห็นเด้อ นั่นนะครับเขาจะแท่งหางลงนะครับ โอ้เป็นธรรมชาติของเขานะครับ ครับผม แต่คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้พี่น้องนะครับมาเบิ่งจิ้งหรีดไข่นะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ